เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระแม่นาถอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ที่เห็นทำงานอยู่นี้คือเทปูน คาน ซุ้มประตูทางเข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วก็เป็นซุ้มหน้าหน้าบันด้านหน้าด้วยนะ วันนี้จารึกเอาไว้ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เราเทปูนคาน ซุ้มประตูทางเข้าแล้วก็หน้าบัน มหาวิหารพุทธปรินิพพาน บูชาคุณองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วันนี้ครบรอบวันสิ้นกิเลสของท่านด้วย รำลึกถึงพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อพุทธานิโย วันนี้ครบรอบวันหลวงพ่อพุธละสังขารด้วย ก็หน้างานก็ตามนี้ตามที่เห็น ก็ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่าน ถวายแรงถวายงานกัน ก็จะเห็นว่าทุกคนทำงานกัน หน้าโม่วันนี้มา มาเพิ่มเติมกำลังก็คือสังวานเมาไทยสง แล้วก็ครูบาเจือ ช่วยตัก ส่วนทีมตักตักอยู่ด้านหลังนี้ก็มีหลวยคำแก้วธงชัย สิริมาจันทเขต คำพูนทาคำ คำพูนทาคำมาอุทิศทาคำก็ต้องมา แม่ชีสุปิณธรรมา ส่วนด้านนี้ก็จะเห็นลูกศิษย์ลูกหา มาเตรียมการกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ ส่งปูนส่งปูนกันอยู่ตรงนี้ ก็มี เชิดใจทน ทัศนีคิ้วสูงเนินหลานแป้งนอบน้อม ถ้าหลานแป้งมานี่พ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองก็ต้องมา แม่ชีสุขสัมปันนา แล้วก็แม่ชีสังฆมิตา ขึ้นไปก็ชะอ้อนเมาไทยสง ตามกันขึ้นไปตรงโน้นช่วยกันเต็มที่ แต่ละคนแต่ละท่านก็ช่วยกัน ถวายแรงถวายงานกันเต็มกำลังความสามารถ ช่วยกันจริงๆแล้วก็ในจุดที่ไม่ง่ายเลยนะ ทุกคนก็ต้องปีนต้องป่าย ต้องช่วยกันอย่าง แข็งขันจริงๆในการทำงาน แต่ละจุดแต่ละจุดนะ อันนี้ตามภาพกำลังส่งส่งถังเปล่ากลับลงมานะทุกคนก็ ช่วยถวายแรงถวายงานกัน เรียกว่าไม่ง่ายเลยในการทำการทำงานนะ ก็วันนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเพิ่มมาเติมกัน ไม่งั้นก็เทไม่ได้เพราะว่า มันสูงนะมันสูงแล้วก็ต้องส่ง ถังขึ้นไปนะแล้วก็ส่งถังกลับลงมา ก็แต่ละคนก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยนะเพราะว่าต้องส่งขึ้นไป สมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาครนะ แล้วก็ครอบครัวแจ่วฮ้อนเมืองคอน หลานอ้อมนะ แล้วก็พิสมัยจุงคำแล้วก็แจ่วฮ้อน ก็ต้องมาเพราะว่า ก็ต้องมากันทั้งบ้านนั่นแหละนะ เรียกว่าวันนี้มีเทปูนก็ไม่พลาดนะวิศวกรเอกรินก็อยู่หน้างาน ช่วยการช่วยงานกัน ทุกๆคนเลยทีเดียวนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกคนนั้น กำลังทำอยู่นั่นก็สุทธเมธมิตรสันเทียนะ สุทธเมธมิตรสันเทียอยู่ด้านบนบนโน้นนะ ทุกคน ก็ช่วยกัน ทุกท่านทุกคนเลยทีเดียวนะนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหา อ่า ก็ดูไปรายชื่อรายนามก็ดูกันไปทีละท่านทีละท่านก็ ส่งกันขึ้นไปส่งกันขึ้นไป ในชนิการบางชินกลางนะ ส่วนทางโน้นก็มีเสือช้างธงช้างไทยก็อยู่ฝั่งอีกฝั่งโน้นนะ อยู่ฝั่งโน้นกับมนชนกมิตรสูงเนิน อันนี้ก็สวราจันยาสิรินะ แม่ชี ก็อยู่ด้านบนโน้นนะ พุทธจิตารตินทรา ก็ช่วยกันจริงๆในจุดที่เอาถังลงมานะ อันนี้จะเห็นตามภาพนี้แหละนะ ศิษย์ลูกหา ทั้งศิษย์รุ่นหลานๆ ทั้งศิษย์รุ่น หนุ่มสาว รุ่นมีครอบมีครัวนะ ก็หลายๆคนนะ ร่วมด้วยช่วยกัน รำพึงจิตดอนสมานมา รำพึงจิตดอนก็ต้องมานะ อันนี้หน้างาน ที่ถวายแรงถวายงานกัน เต็มกำลังความสามารถนะแม่ชี จินตามายานะ ช่วยกันจริงๆนะ ส่วนบนๆขึ้นไปก็จะมองเห็น มีใครบ้างอยู่ด้านบนเห็นแต่ โน่นน่าจะเป็น กุบาโต น่าจะอยู่ด้านบนบนโน่นละมังนะมองไม่ชัดนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เราเห็น ถวายแรงกัน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนะส่วนผูกอยู่ด้านนี้ ก็จะเห็นสัง โคสิตาเนี่ยเขาจะ ผูกเหล็ก ทับหลังแล้วก็ โคสิตาแล้วก็ตานีนะเขาจะเป็น คนผูก ทับหลังนะ ไล่ๆกันไป ทีมช่างก็จะเข้าแบบทับหลังกันไป ส่วนด้านโน้นมองเห็นอยู่จึงสุนันทาวงศาเทียมน่าจะผูกทับหลังอยู่ด้านโน้นนะ จึงผูกอยู่ด้านโน้นนะก็ด้านนี้ก็น่าจะได้เข้าแบบแล้วก็เทไล่ๆกันไป อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ เอาเรี่ยวเอาแรงมา ทำงานให้กับวัดนะ ก็ไม่ง่ายเลยนะแต่ละอย่างก็กว่าจะได้ กว่าจะสำเร็จนะวันนี้มองเห็นอิฐมวลเบามาแล้วนะ เราต้องใช้กันจริงๆ อีกหนึ่งคันรถ สองหมื่นแปดพัน บาทนะ ต่อหนึ่งคันนะ วันนี้มาอีกหนึ่งคันแล้วนะร่วมบุญร่วมกุศลกัน ร่วมสร้างบารมีกันกับอาตมาพระมหาธินาถนะ เมื่อกี้ฝนตกลงมาหน่อยหนึ่งนะตกลงมาหน่อยหนึ่ง ก็ทำให้ชุ่มฉ่ำขึ้นไปพอควรทีเดียวนะ ยังมีต้อยสมานเพียขันธาคอยดูหน้างานเรื่องเหล็กเรื่องอะไรตรงมีอะไรนะต้อยสมานเพียขันธาดูเหล็กด้านนี้แล้วก็ต้องไปดูเหล็กด้านหลังเพื่อจะทำ ทับหลังเพื่อจะทำคานกันต่อไปต้อยสมานก็มาแต่เช้าเลย อันนี้คือหน้างานส่วนช่างชอบแล้วก็เม่นแล้วก็วินัย ก็กำลังทำแบบทับหลัง ส่วนหน่อยกับโอก็ก่อต่อเนื่องกันอยู่ด้านในนู่นนะ อันนี้จะเห็นหน้างานของเราเป็นแบบนี้นะ ต้องสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ดูยกนี้มันก็ไม่ใช่เบาๆนะนะ ดูยกกันขึ้นไปก็ไม่ใช่เบาๆอันนี้บาหนูสุรศักดิ์เติมงามก็อยู่กับทีมของเสิร์ช อ่าก็ถวายแรงนอนอยู่วัดนี่แหละ สุทธเมธกับผาหนูนี่เขาก็จะสลับกันไปสลับกันมาก็ดีหน่อย บางทีสุทธเมธไม่อยู่ก็ผาหนูอยู่ก็จะได้ประเคนของ อ่าถ้า ผาหนูกลับไปบ้านสุทธเมธก็ยังอยู่ยังค้างวัดก็พอได้ใช้สอยกันบ้างนะ ตามหน้าสื่อหน้างานเป็นแบบนี้นู่นเอาแม่ชีวิริยะ ธรรมานะอยู่ด้านบนนู่น ก็ถือว่าเรี่ยวแรงกันดีทีเดียวนะ เรี่ยวแรงแข็งขันกันพอควรทีเดียว ไม่งั้นไม่สำเร็จมันต้องเรี่ยวแรงดีๆนะ นี่เห็นจากภาพนี้ก็จะเห็นมองกว้างๆก็เห็นบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ขึ้นมาถวายแรงกันนะ ก็น่าภูมิใจกับ กับลูกศิษย์ลูกหา ที่ ถึงเวลาก็มาถวายแรงกันบางทีก็มีการมีงานต้องหาอยู่หากิน ในยุคโควิดนี้ก็ใช่จะเป็นเรื่องง่ายเสมอไหร่ มีบ้านมีเรือนมีอะไรอะไรต้องใช้เงินอยู่ มันจะยุคไหนไม่ยุคไหนก็ต้องใช้เงินใช้ทองทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะยุคนี้ยิ่งเป็นยุคฝืดเคืองยิ่งต้องใช้เงินกัน มันต้องใช้ต้องกินต้องอยู่กันเหมือนเดิมแต่ว่ารายได้มันก็ต้อง ลดลงเป็นแน่นอนการทำมาหากินทำมาค้าขาย สินค้าอะไรก็ถูกแต่สิ่งที่มันแพงขึ้นคือค่าครองชีพของเรา แม้แต่อิฐมวลเบาขึ้นก้อนละสักสี่บาทเหล็กก็ขึ้น อะไรก็ขึ้นราคาทั้งนั้นนะ เอาละนี่คือสิ่งที่มองเห็นแล้วเราจะไปดูอีกว่า มีใครรอดหูรอดตาพระมหาธินาถบ้างที่ ยังมองไม่เห็นมีตรงไหนกันบ้างนะจะได้ไปดูว่าใครบ้างนะ ขึ้นไปตรงนี้ไปดูทางเสิร์ช กมลชนกสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง มองมาถึงด้านนี้ก็เขาก็ทำงานเขาทุกวัน อยู่ฝั่งด้านนี้ก็เรียกว่าทำทุกวัน ทำงานทุกวัน สู้กันอยู่ทุกวันนะ วันนี้ ฝนลงไปนิดหน่อยนะเมื่อกี้นี้นะ ไม่ได้ตกมากแต่ก็ตกอยู่นะ ตกพอเย็นๆสบายๆอากาศยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ดองศาตอนนี้นะณตอนนี้นะอากาศ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศานะก็เย็นๆสบายๆ หน้างานด้านนี้ได้ยินเสียง ปอกแปกปอกแปกอยู่นะคงทำงานกันอยู่บริเวณนี้แหละ ก็เห็นด้านนี้ก็ มีชนีการวังชินกลางนะ ทำงานอยู่ด้านนี้ก็มนชนกมิตรสูงเนินนะ คอย แต่งคอย ปั่นปูนกันอยู่นะ แล้วก็ผาหนูแล้วก็เสิร์ชช้างไทย อันนี้ก็เสิร์ชช้างไทยด้วยนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานด้านนี้นะ ก็ยังมี แจ๋วฮ้อนเมืองคอนอีกคนหนึ่งด้วยนะ ก็นี่ก็มีหลายคนมาเพิ่มเติมความสำเร็จกัน เสิร์ช แล้วก็แจ๋วฮ้อน แจ๋วฮ้อนอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ผาหนูแล้วก็กมลชนกแล้วก็ด้านโน้นมีชนิการวังชินกลาง เป็นแผนกปั่นปูนไม้เราต้องใช้ปูนฉาบ ปูนฉาบคุณโยมปฏิวัติก็ว่าจะเอามาเพิ่มให้นะ ปูนฉาบปูนก่อนี่ก็ยังได้ใช้งานอยู่ปูนฉาบนี่ก็ ก็ต้องใช้แต่งเยอะกันมากกว่าปูนก่อนะ อันนี้แจ๋วฮ้อนก็ปาดปาดหน้าปูนอยู่เสิร์ชก็กำลังวาด ลวดวาดลายของเขาอยู่นะนี่ก็น่าอนุโมทนา เป็นอย่างยิ่งกับหน้าการหน้างานที่ ตั้งใจทำตั้งใจ บรรจงหน้างานจริงๆให้สำเร็จนะ ก็สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ถวายแรงในจุดนี้ เราขึ้นไปบนๆเพื่อจะไปส่องดูด้านโน้นว่ามีใครจะได้เห็นชัดๆขึ้นบันไดเรียกว่าบันได บันไดที่เป็น บันได เฮ walk in ขึ้นมา <laughs> ไม่ใช่สกายวอล์กหรอกนะก็ขึ้นมาธรรมดานี่แหละนะแต่มันมีแตกต่างก็คือมันมีทางขึ้นทางหนึ่งทางลงทางหนึ่ง ทุกคนขึ้นลงก็ไม่ ไม่เกะกะกันนะ เหมือนเดิมขึ้นมาก็จะเห็นพวกต่างๆที่เรารื้อออกมา พวกนี้ก็รื้อมา แต่เวลาเก็บเรายังไม่มีมาดูฝั่งนี้ เห็นชัดเลยว่า วิศวกรเอกรินทร์หลวงพ่อชุ่มบุญนะ กำลังดูหน้างานตรงนี้แล้วก็สมานเพียคัญชา กำลังดูหน้างานตรงนี้อยู่นะ แล้วก็โอ กำลังดูหน้างานบริเวณนี้นะ กำลังช่วยกันดูหน้างานบริเวณนี้เพื่อที่จะ ทีมหนึ่งเพื่อจะก่อนะ ทีมหนึ่งเพื่อจะก่ออีกทีมหนึ่งเพื่อจะทำคาน บริเวณด้านทางออก หรือว่าซุ้มทางออก ของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่ก็จะเห็นว่าทีมนี้ก็ทำอยู่ด้านนี้นะพ่อชุ่มบุญ ก็มาเตรียมแล้วใต้ พี่คันธาก็น่าจะมาอยู่ด้านหลังนี้ คือด้านโน้นเราสำเร็จเทเสร็จแล้วก็สำเร็จแล้วก็ ถือว่าสบายใจแล้วล่ะนะรอแต่ ทีมปั้น จะปั้นจะผูกเหล็กอย่างไรขึ้นไป เดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ทีมนี้เขาย้ายมา ด้านหลังกันแล้วนะ อากาศเย็นดี ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเท่านั้นนะตอนนี้ ก็ถือว่าเย็นสบายดีนะ อ่ามาดูหน้างานด้านบนนี้ มีอะไรต่อมีอะไรกันบ้างโอ้โหด้านนี้ก็ เห็นว่าเหล็กเราก็เตรียมมา เหล็กที่จะใช้งาน เอามาจากบ้านคุณกนกพรใหญ่ก็มีเล็กก็มี ก็รื้อกันมาเยอะทีเดียวเห็นว่าต้องเอาหกล้อสิบล้อไปใส่กันเลยทีเดียว คูบโตก็ เอาเหล็กจากบ้านคุณกนกพรมาทำราวกันตก ไว้บางส่วนแล้วนะ สาธุจริงๆอนุโมทนากับลูกศิษย์ทุกๆคนมีอะไรก็ ที่จะใช้ได้สอยได้เป็นประโยชน์ได้ ก็ถวายกันมา มาอยู่บนนี้ก็จะมองเห็นโน่นฟ้าครึ้มๆมืดๆกันอยู่นะ เหมือนว่าฟ้าฝนจะมาอยู่เห็นเห็นกรมอุตุบอกว่าจะมีฝนตกอยู่เหมือนกัน เรามาดูด้านนี้จะได้ส่องดูได้ชัดๆเพราะว่าดูด้านล่าง อาจจะยังไม่ชัดทั้งหมดนะ ก็มาดูด้านนี้อาจจะชัดกว่า มาสาธุบุญกับพวกเขาผู้มาสร้างบารมี มาเทปูน ด้านนี้ของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ส่องดูด้านนี้ก็จะเห็นแล้วนะ โอ้นั่นครูบโต แม่ชีรติน สุทเมธแล้วก็สมศักดิ์โกวิชาคร ก็เห็นด้านนี้เต็มๆเลยนะ และลูกศิษย์ถวายงาน ด้านนี้เราก็จะมองเห็นนะกันทุกคนที่ทำงาน โม่ก็หมุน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 อยู่ตรงนั้น กองทรายเราก็พร้อมกองหินเราก็พร้อม ปูนอยู่ท้ายรถคันนั้น วีโก้ของคุณโยมวีรศักดิ์เสียงชอบที่ถวายงานไม้ใช้ตั้งเป็นกี่ปีแล้วเนี่ย พังทีก็ไปซ่อมให้ทีแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆแข็งแรงทนทานที่สุดเลยนะ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือหกล้อของเติม ชัยธกรก็ขน หินขนทรายอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะแต่ก็รถหกหกล้อของวัดที่มาใช้ดำ ถ้าสมศักดิ์กวิชครมาก็ใช้หกล้อเพราะว่าดำเป็นนะ ก่อนนี้หน้างานก็จะเห็นหน้างานหน้าบุญอยู่แบบนี้นะทุกคน ถวายแรงกันอยู่ในจุดนี้ และทำงานอยู่ในจุดนี้ ตามภาพทุกๆท่านที่ จะได้อนุโมทนาบุญร่วมๆกันนะ ต่างคนก็ต่าง ได้ทำงานร่วมกัน ทุกอย่างทุกประการเป็นบุญเป็นกุศล เป็นคุณงามความดีร่วมกัน มีหลายๆท่านเอ๊ะปกติพรจิตตวชิรานนท์จะมานะ ก็น่าจะมาอยู่บางๆอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนะส่วนด้านนี้ก็จะเห็น เห็นด้านนี้นะมองเข้าไปลอดเข้าไปนี่เห็นโคสิตาและกตานี กำลังผูกเหล็ก อยู่ด้านทับหลังด้านนี้นะก็เรียกว่าผูกเรียบร้อยแล้วตรงนี้เดี๋ยวก็ย้ายไปอีกตรงหนึ่งตรงใหม่ ก็สาธุอนุโมทนา กับทุกท่านที่มาถวายแรงในวันนี้ ก็หลายๆคนก็ตั้งใจมากันเลยทีเดียว พอพักจากงานที่ตัวเองทำอยู่ประจำทุกวัน ได้เวลาก็มาถวายแรงถวายงาน บางคนทำงานบริษัทนะบางคนทำงานกิจการส่วนตัว บางคนทำงานไร่ทำงานสวน ได้โอกาสแล้วก็ผละงานเหล่านั้น แล้วก็มาถวายแรงเพื่อให้มหาวิหารพุทธปรินิพพานสำเร็จ เรียบร้อยด้วยน้ำมือของทุกๆท่าน ก็สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เปอร์เซ็นต์ของการเทไปถึงไหนตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่มากนะถือว่ายังเทยังไม่มากก็เททีละครึ่งคานก่อน เพราะว่ากันคานมันแตกนะกันคานแตกหรือว่ากันคาน ปูนมันทำให้คาน บวมหรือว่า ทะลุได้นะเราก็ค่อยๆเททีละครึ่ง อันนี้ก็ถือว่ามาครึ่งหนึ่งแล้วมั้งนะน่าจะเกือบเกือบครึ่งแล้วล่ะนะยังไม่ถึงครึ่ง ก็ได้งานเกือบครึ่งแล้ว แต่ด้วยเรี่ยวแรงของลูกศิษย์ลูกหาที่มาถวายแรงในวันนี้ พลังบุญที่มี ก็คิดว่าไม่น่า จะยากเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นความสำเร็จโดยไม่ยากเท่าไหร่นักนะ ทุกท่านทุกคน ก็จะได้ถวายแรงให้สำเร็จ เป็นผลงานในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน ก็น่าอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านกับทุกคนที่ถวายแรงขอบคุณจริงๆกับ ความร่วมไม้ร่วมมือกับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานที่มีลูกศิษย์อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันนี้กันทุกท่านทุกคนทีเดียว ก็สาธุอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ถวายแรงตามภาพที่เห็นนี่แหละ ให้พวกเราได้ชื่นใจกันว่าการสร้างของพวกเรา มาจากพลังบุญของทุกๆท่านมาจากพลังศรัทธาของทุกๆคน ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน จารึกไว้ในวันนี้นะภาคบ่าย บ่ายสองกว่าๆนี้วันนี้นะ เราเทปูน ที่เรียกว่าซุ้มประตูทางเข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน ซึ่งเป็นคานที่จะรับ หน้าบันของมหาวิหารพุทธปรินิพพานด้วยก็สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งจารึกเอาไว้เป็นประวัติการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนี่คืออัปเดตและจารึกเอาไว้เป็นประวัติการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานขอความสุขความเจริญความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไป